ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรากลับมาพบกับน้ำฝนนะคะ ที่ช่อง YouTube นางพญาปลวกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวยออร่ามากค่ะ แต่ขอบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่รวมให้ 2 in 1 ก็เป็นรีวิวสกินแคร์นะคะ กับ How to Make up นะคะ รวมเข้าด้วยกันค่ะ ก็เลยเป็น 2 นะคะ เมื่อกี้มองเห็นทันปะอีกเที่ยว ตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งตึง <laughs> ก็ได้ 2 อย่างนี้รวมกันแล้วนะคะ ในคลิปเดียวไปชมกันเลย ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้านะคะ เราก็ต้องมาดูแลบำรุงผิวก่อนนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพามาเนรมิตผิวกระจ่างใสนะคะ กับนี่เลย Skinsista Dongbaek White Facial Cream นะคะ ก็เป็นครีมที่ใช้มาได้สักพักใหญ่ เขาจะมีส่วนผสมสารสกัดหลักจากดอกดงเบกไวท์นี่นะคะ ซึ่งเจ้าดอกดงเบกไวท์เนี่ยเขาก็อยู่บนเกาะเจจู ซึ่งเกาะเจจูก็อยู่ Korea นะคะ เป็นเกาะที่แบบว่าเขาบอกว่าดินดี สภาพบรรยากาศดี ต้นไม้ที่เจริญเติบโตที่นั่นแบบแข็งแรง happy อะไรเงี้ยเราก็ได้สารสกัดจากดอกดงเบกนะคะมาอยู่ในขวดนี้ มีความบริสุทธิ์นี่ก็เป็นพืชออร์แกนิก สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวแม้ว่าผิวแพ้ง่าย ป้องกันการระคายเคืองต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งการเกิดริ้วรอย เก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยลดสิวอักเสบนะคะ ให้แบบว่าดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ทีนี้ก็มาสู่ในส่วนของเนื้อครีมนะคะ ตัวเนื้อเขาจะเป็นแบบเขาเรียกเป็นแบบเจลๆนะ จะไม่ได้แบบเป็นครีม แล้วก็เนื้อเขาจะแบบฉ่ำๆชุ่มๆ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วย มันจะแบบหอมอ่อนๆนะคะ ไม่ได้แบบหอมหอมแรงมาก ทีนี้มาทากันที่หน้านะคะ ก็แต้มไปเลย 5 จุด ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคือชอบตรงที่ว่าใช้ร่วมกับการแต่งหน้าได้ คือเราจะรู้สึกว่า happy อ่ะ คือถ้าครีมเราไม่ดีอ่ะ หมายถึงว่าครีมที่ใช้ร่วมกับการแต่งหน้าไม่ได้ เช่นพวกแบบเนื้อครีมที่แบบ moist เยอะๆ แล้วเวลาเราแต่งหน้ามันจะไหลไงสำหรับหน้ากลางวัน แล้วก็เป็นคนผิวแบบผิวผสมอะไรเงี้ย มันก็จะแบบมันง่าย แต่ตัวเนี้ยคือเราทาแล้วเราแต่งหน้าต่อได้เลย เพราะว่ามันจะบำรุงแล้วก็ช่วยควบคุมความมันด้วย แล้วผิวหน้าก็จะดูแบบชุ่มชื่นเห็นปะ เนี่ยมันจะดูแบบผิวชุ่มๆนะ สรุปแล้วว่าโดยรวมนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวเราขาวกระจ่างใสอมชมพูอะไรอย่างนี้บำรุงผิว ช่วยควบคุมความมัน ทาแล้วก็ทำให้รูขุมขนกระชับ ใช้บ่อยๆ ผิวจะแบบเนียนละเอียดเหมือนสาวเกาหลีอะไรอย่างนี้ ผิวมันก็ดูแบบใสขึ้นนะดูออร่า ใช้ถึง 28 วันจะรู้สึกว่าผิวขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น อันนี้ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังว่าอ่อนโยนอ่อนโยนไม่ระคายเคืองนะคะ ยิ่งตอนคืนตอนทาก่อนนอนนะหอมแล้วมันรู้สึกแบบผ่อนคลายจริงๆอ่ะสำหรับ Skinsista นะคะ อันนี้เป็นไซส์ 30 ml นะ หน้าตากล่อง packaging ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คงจะเป็นแบบเนี่ยหน้าตาดอกดงเบกของเขานะน่ารักเชียวก็หน้าตาแบบนี้ไว้เวลาจะหาซื้อก็จะได้ อ๋อ อันนี้เองที่นางพญาใช้อะไรเงี้ยหน้าขาวกระจ่างใสด้วย Skinsista นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ www skinsista.com หรือ Facebook Skinsista หรือจะเข้าไปส่องใน IG Skinsista นะคะว่าอะไรยังไงผิวหน้าพร้อมสำหรับการแต่งหน้าแล้วนะคะ สำหรับในส่วนสกินแคร์ก็เท่านี้นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา How to แต่งหน้าโทนน้ำตาลนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคมาค่ะ ก็บำรุงผิวพร้อมที่จะแต่งหน้าแล้วนะคะ ขั้นแรกวันนี้ใช้เป็น Three Concept นะคะ cushion ของ s ายนันดาก็ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ใช้อะไรก็ได้ที่ตัวเองมี แต่ก็ต้องเลือกแบบ ยี่ห้อที่เข้ากับผิวเราจริงๆ ถ้าเป็นคนผิวมันก็ต้องดูหน่อยว่าอันไหนที่แบบมันไม่เยิ้มอะไรเงี้ย จะพยายามทำคลิปที่แบบ ดูแลทุกกระบวนการมาให้แล้วกันเนาะว่ายังไง ก็สามารถไปติดตามชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยได้ใน IG นางพญาปลวกนะคะ แต่ถ้าเป็น รีวิวนั่นนี่อะไรเงี้ยก็ใน Facebook นางพญาปลวกค่ะสำหรับ YouTube เนี่ยก็อย่าลืม Subscribe กันด้วย เพราะว่า sub แล้วจะได้รู้ว่า มาเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ เด้งเตือนเด้งเตือน เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ต้องทุกช่องทางเลย YouTube Facebook IG คลิปไม่มาก็ยังได้เห็นกันใน Facebook IG บ้างอย่างนี้ ต่อมานะคะก็จะทาแป้งนะคะด้วยแป้งฝุ่นเป็น 4U2 Loose Powder นะคะ อันนี้ก็จะช่วยควบคุมความมันด้วย คือถ้าอยู่ที่เกาหลีอากาศมันหนาวก็สาวๆที่เขาทา cushion แล้วเขาก็ไม่ทาแป้งนะ แต่แบบเมืองไทยอากาศมันร้อนอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ทาแป้งเลยมันก็กลัวมันจะไหลอะนะ คืองาน cushion มันเป็นงานบางเบานะคะ แป้งที่เลือกใช้ก็เลยไม่ได้เป็นแป้งอัดแข็งอะไรเงี้ย เราอยากได้งานใสๆ ว่าผิวเราก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องปกปิดอะไรมาก จะได้เบาๆหน้าแล้วก็ไม่ได้ไปไหน แต่งหน้าทำคลิปเฉยๆ เบาๆสวยๆอยู่บ้านไปค่ะ มีผู้ชมจากต่างประเทศนะคะ ไม่แน่ใจว่าประเทศอะไรนะคะ ก็ inbox เข้ามาแล้วก็บอกว่าฝากซื้อได้ไหม เดี๋ยวจะโอนตังมาให้ คือ <laughs> แล้วตามมาด้วย list รายการที่แบบยาวมาก คือแบบไม่รอดิฉันตอบรับก่อนเลยว่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือฝากซื้อได้ไหมแล้วก็ ยาวรวนลงมาข้างล่าง คือแบบ คือบางอย่างก็ pre-order เขามาอะไรเงี้ย บางอย่างก็ฝากเขาซื้ออะไรเงี้ย เลยอาจจะแบบไม่ได้ซื้อให้นะคะ ยังไงต้องขอประทานอภัยด้วย นี่ช่วงเมาท์มอยแฟนคลับ งานคิ้วใช้ Heavy Rotation นะคะ เบอร์ 2 เบอร์เดิม มีหลายๆคนถามเข้ามาว่างานตานี่เราควรเลือกใช้สีอะไรสำหรับคนที่เริ่มต้นนะก็อาจจะเป็นโทนธรรมชาตินะคะ โทนส้มๆ วันนี้เราจะใช้เป็น Three Concept นะคะ สี Bitter Sweet นะคะ ก็จะเป็น Eyeshadow คือเราเลือกที่แบบมี 3-4 สีก็พออะไรเงี้ยแล้วก็โทนธรรมชาติธรรมชาติก็จะทาเป็น สีโทนแรกแล้วกัน ก็แหละเพื่อให้ตาดูสว่างใสขึ้นนะคะ ใช้สีโทนส้มอ่อนๆอะไรอย่างนี้ ตามมาด้วยสีน้ำตาลนะคะ อันนี้น้ำตาลอ่อนๆต่อไป หางตา ต่อมานะคะงานแก้มจะใช้เป็น JCat Love Struck Glam Glow Powder นะคะ เป็นเบอร์ 105 Pumpkin นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าโทนน้ำตาลนะ เราเลยจะใช้สีปัดแก้มที่แบบออกโทนน้ำตาลนิดนึง จะ glow glow นิดนึง ก็จะได้หน้าโทนแบบส้มๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเขียนตาแป๊บนึงลืมเขียนตา งานตานะคะก็จะเป็น Oh My Eye นะคะ Etude อันนี้ โอเคค่ะ ได้งานตาแล้ว ใครอยากให้หน้าหวีนิดนึงก็ใช้เป็น Physician Formula นะคะ เป็น bronzer นะ ก็ไล่ตามกรอบหน้านิดนึง จากนั้นนะคะก็จะเป็นงานปากค่ะ เราจะเป็นโทนน้ำตาลเนาะ เพราะว่าลุคที่ผ่านมาจะแบบโทนส้มโทนชมพูอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็มาในสู่ของงานลิปน้ำตาลนะคะ ใช้เป็น JCat The Big Lip Pencil นะคะ ก็จะเป็น งานดินสอนะ สี 212 Caramel Mocha ก็นางจะกลบสีขอบปากได้มิดเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นงานน้ำตาลเบาๆนะคะ ก็หวานๆสามารถแต่งได้ทุกวัน ขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ ให้เข้ากับสีเมคอัพนิดนึงนะคะ สีขาวอาจจะดูแบบเบาไป เป็นไงคะ ก็แต่งหน้า finish look โดยรวมนะคะ ก็จะได้แบบโทนน้ำตาลส้มผู้ดีผู้ดีนะ แบบเรียบๆเป็นสาวมินิมอลนะ ก็ใส่พับผมเล็กน้อย เกลียวด้านหน้า แล้วก็รัดผมไปด้านหลัง คือจะแบบไม่เยอะทำอะไรง่ายๆนะ เพราะว่าหน้าเราแบบจะเต็มสวยงามแล้วนะคะ ก็จะได้โดยรวมประมาณนี้ อย่างที่บอกนะคะว่าการบำรุงผิวก็เป็นเรื่องสำคัญ คือพอเราบำรุงผิวดีเงี้ย เอฟเฟกต์ที่เราแต่งหน้าได้อะมันจะทำให้หน้าแบบไม่ตกร่องดูชุ่มฉ่ำดูแบบผิวสุขภาพดีอะไรเงี้ยแบบปัญหาในการแต่งหน้ามันก็จะลดลงเนาะยังไงก็อย่าลืมดูแลผิวกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าคงจะถูกใจหลายๆท่านนะคะ รวมทั้งสกินแคร์และเมคอัพให้ในคลิปเดียวเลยเอาไปก่อนไวๆนะคะ เพราะว่า มันใช้หลายตัวมันไม่ทันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ทุกวันยันทุกวันนี้นะแล้วก็ happy เลยรีบเอามาบอกต่อกันก่อนเพราะว่า ร้องขอคลิปสกินแคร์เยอะมากและคลิป how to ก็เยอะมากเช่นกัน คือทำแยกคลิปกลัวมันจะช้าก็เลยรวมไปเลยในทีเดียวก็เนี่ยได้ออกมาโดยรวมประมาณนี้นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย มะเกามะ เนี่ยต้องทำหน้าแบ๊วใส่กล้องด้วย <laughs> ดูน่ารักขึ้นไปอีกแบบนะคะ ติดต่างหูเล็กน้อยเพื่อความแบบทอแร <laughs> อะไรคือทอแร